ดูพ่อดูพ่อ ฝ่าฝนออกมาอ๋อ ฝ่าฝน ทุกคนดูพ่อ <laughs> ห่วงรถด้วย ต้องมาขยับรถจอดรถ โอ้ยตากฝนดีนะฝนเบาลงไปบ้างแล้วเนี่ย ฝนเบาลงไปบ้างก็เปียกก็เปียกไม่มาก มาจอดรถเก็บรถ โอ้ยห่วงห่วงลูกด้วยดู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  หลังจากพ่อฝ่าฝนออกมาแล้วนะคะ รักจังก็ทำการต้มน้ำร้อนนะคะ เพื่อผสมน้ำเป็นน้ำอุ่นนะคะ แช่เท้าให้พ่อค่ะ ตอนที่ผสมไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะทุกคน มัวแต่รีบๆทำให้พ่อ เพราะว่าพ่อตัวเปียกออกมาค่ะทุกคน พ่อใส่เสื้อกล้ามกางร่มลุยฝนออกมา ตัวพ่อเปียกเนาะ ถ้าพ่อนั่งนานเดี๋ยวตัวพ่อจะชื้น รักจังก็เลยรีบๆอะค่ะ รีบๆแช่น้ำผสมน้ำอุ่นให้พ่อ พ่อแช่เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อก็ยกขาขึ้นมา รักจังก็เช็ดเท้าให้พ่อ เมื่อกี้ก็ล้างเท้าให้พ่อไปแล้วนะคะ แล้วก็เช็ดเท้าให้สะอาดค่ะทุกคน นี่คือเท้าของพ่อนะคะ ที่เป็นเท้าที่ย่ำเดินนะคะ โดยการนะคะทำงานเลี้ยงดูลูกมาจนเติบใหญ่ค่ะทุกคน ก็สำนึกในบุญคุณสำนึกในเท้าของพ่อนะคะ ทุกปีเลยนะคะ รักจังก็จะล้างเท้าให้พ่อแบบนี้ แต่ก่อนที่จะล้างเท้าก็คือแช่น้ำอุ่นให้พ่อก่อน แล้วก็ล้างเท้าแล้วก็มอบพวงมาลัยพร้อมทั้งซองใส่เงินในวันเกิดวันนี้ รักจังไม่ได้ไปทำบุญใดๆนะคะ แต่บุญที่รักจังทำนั่นก็คือ พระในบ้านก็คือพ่อนั่นเองค่ะ กราบเท้าพ่อนะคะ แล้วพ่อก็อวยพรค่ะ หลังจากนั้นมาพ่อกับลูกก็จะถ่ายรูปร่วมกัน